หวานมาก คู่รักพระนาง ควงแขนออกเดท รักกันมากขึ้นทุกวัน จากคู่จิ้นสู่คู่จริงอย่างนางเอกสาว ริชชี่ อรเณศ ดีคาบาเลส และพระเอกหนุ่มสุดฮอต ก็อต - อิทธิพัทธ์ ฐานิช หลังจากเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันจริงๆ ก็มีโมเมนต์หวานออกมาให้แฟนคลับได้ชมความฟินอยู่บ่อยครั้ง ทั้งภาพและคลิปทำเอายิ้มตามๆกันไปเลย ล่าสุดทั้งคู่เสิร์ฟความหวานอีกครั้งให้ได้เห็นผ่านอินสตาแกรม หลังจากที่ทั้งคู่ควงแขนดินเนอร์หวานผลัดกันถ่ายรูปให้หนุ่มก็อตได้โพสต์ภาพนี้ ทางด้านริชชี่ได้คอมเมนต์อีโมจิหัวใจสีแดงสามดวงแทนคำว่ารักเลยล่ะจ้า งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์แซวจำนวนมากเลยทีเดียว